มาแล้วจ้ะเก๋งเล็กเงินเดือนหมื่นหมื่นเงินเดือน10,000ไม่อยากฝืนผ่อนแพง สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนักสืบจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องเอิญเอิญอีกแล้ว
วันนี้มาพบกับรถรุ่น
MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLS นะคะเกียร์ออโต้ปี 14-15 เด้อ
เปิดราคาขายอยู่ที่
259,000 บาท
ออกรถใช้เงินดาวน์เพียงแค่
เอาไปเลย0 บาทจ้า
6 เดือนแรกผ่อนเท่าไหร่
5 เดือนแรกเอาไปเลย 2,000
เอา5 เดือนเหรอ
อันนี้เอาไป 5 เดือน
2,000 หลังจากนั้นผ่อนอยู่ที่
ค่ะ 4,500 เด้อ
มาดูฟังก์ชันด้านในกันรถเพิ่งเข้านะจ๊ะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย
จับผม
นะคะข้างในเลขไมล์ 80,000 พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็วิทยุเกียร์ออโต้แอบมีเครื่องเสียงตีมาไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าก็จะปรับเป็นระบบไฟฟ้าสวยๆหอมๆเลยคันนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ
งามบ่
งามตัวเนาะหมายถึงรถ สปอยเลอร์มีให้นะคะตัวรถเดิมบอดี้เดิมมีเซ็นเซอร์ให้
เซ็นเซอร์ 2 ตัว
ค่ะใครสนใจคันนี้ทำไงเอิญ
Facebook นะมีลิงก์ไลน์เบอร์โทรอยู่ด้านบน YouTube อยู่ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมานะคะฝาก TikTok ด้วย SCC Motor SK SCC Motor 2 เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรได้แอดไลน์ก็ได้จ้า
อยู่ต่างจังหวัดมาไหม
ไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่
ทำยังไง ส่งรถให้ฟรี
ถึงบ้านจ้า
แก้ว
จวด